สวัสดีครับพี่น้องที่รักทุกท่านบทพระคัมภีร์ที่เราจะพิจารณากันในครั้งนี้นะครับเป็นบทพระคัมภีร์ของวันอาทิตย์สัปดาห์ที่ 22 ในเทศกาลธรรมดานะครับ บทอ่านที่ 1 พูดถึงเรื่องความสุภาพถ่อมตนแล้วก็จะนำเราไปสู่ความคิดหลักเรื่องความสุภาพถ่อมตน ความสุภาพถ่อมตนเป็นรากฐานของฤทธิกุศลทั้งปวงแต่ความสุภาพถ่อมตนแปลว่าอะไรจริงๆในความหมายของพระคัมภีร์ที่เราจะพิจารณากันจากบทอ่านของวันอาทิตย์นี้นะครับพ่อก็ตั้งหัวเรื่องแบบนี้นะครับ ความสุภาพถ่อมตนคือการทำให้ผู้อื่น รู้สึกมีคุณค่าในชีวิตของเขา และพระเป็นเจ้าทรงกระทำเช่นนี้กับเรามนุษย์ ทั้งๆที่เราไม่มีความดีงามอะไรในชีวิต มีแต่บาปและความหยาบคาย ความสุภาพถ่อมตนเป็นรากฐานของฤทธิกุศลทั้งปวง คุณลักษณะสำคัญประการหนึ่งของคริสตชน จะต้องมีความสุภาพถ่อมตนอยู่ด้วยอย่างแน่นอน ฤทธิกุศลก็คือคุณธรรมความดีซึ่งมีในชีวิตจนเป็นนิสัยนะครับเป็นสิ่งที่ก่อเกิดในชีวิตของเราแล้วบุคลิกสำคัญอันหนึ่งของคริสตชนที่จะต้องมีเขาจะต้องมีฤทธิกุศลความสุภาพถ่อมตน แล้วความสุภาพถ่อมตนนี้เองจะนำเราไปสู่ บุคลิกลักษณะคุณลักษณะคุณธรรมความดีในชีวิตประการอื่นๆต่อไปแต่เราต้องมีความสุภาพถ่อมตนเป็นพื้นฐานของฤทธิกุศลทั้งปวงนะครับ บทอ่านที่หนึ่งในวันนี้นะครับ นำมาจากหนังสือบุตรศิรา เขาบอกแบบนี้ครับ เพราะอานุภาพขององค์พระผู้เป็นเจ้านั้นยิ่งใหญ่พระองค์ทรงได้รับเกียรติจากผู้ต่ำต้อย ลูกเอ๋ยไม่ว่าท่านจะทำสิ่งใดจงทำด้วยความอ่อนโยนเถิดแล้วท่านจะเป็นที่รักมากกว่าคนให้ของกำนัล ท่านยิ่งใหญ่มากขึ้นเท่าใดท่านก็ต้องถ่อมตนลง มามากเท่านั้น แล้วพระเจ้าจะโปรดปรานท่าน เราจะเข้าใจความสุภาพถ่อมตนนะครับก็ต้องหวนกลับไปดูประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติ อาณาจักรที่มีกำลังทหารเข้มแข็งก็เข้ารุกรานดินแดนที่ไร้ทางสู้ ประเทศหนึ่งวันๆมีแต่การซ้อมรบ คิดค้นผลิตอาวุธชนิดใหม่ๆทรงอานุภาพเอาเหล็กมาตีเป็นดาบทำหอกลูกธนูหน้าไม้เครื่องยิงลูกไฟระยะไกล อีกชาติหนึ่งทุกวันชาวบ้านออกไปไถหว่านพืชพันธุ์ธัญญาหารเลี้ยงสัตว์ทำการเกษตร ทำมาหากินอย่างเรียบง่าย เมื่อผู้มีกำลังทหารยกทัพมาตีบ้านเมืองกสิกรรม ผู้คนจะไปสู้กับเขาได้อย่างไร เมื่อยึดบ้านเมืองได้ก็ทำทารุณกรรมต่อผู้คนยึดข้าวของเสบียงอาหารข่มเหงรังแก ล่วงเกินทางร่างกายและจิตใจ หนึ่งในการข่มเหงน้ำใจก็คือการบังคับให้ละทิ้งความเชื่อทางศาสนาและต้องมากราบไหว้พระของผู้รุกราน ชาวยิวซึ่งเป็นประชากรของพระเจ้า พบเจอฉากชีวิตดังกล่าวนี้ตลอดประวัติศาสตร์ของชาติเขา พวกเขารู้รสชาติของการโดนข่มเหง ไม่มีความปราณีและเห็นอกเห็นใจ ยุคสมัยที่ใกล้เคียงกับพวกเราก็คือ สงครามโลกครั้งที่สองที่เยอรมันนาซีฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชาวยิวไปถึง6 ล้านคน ด้วยการล้อเลียนศาสนาวัฒนธรรมดูถูกดูหมิ่นว่าเป็น ชนชาติที่เหมือนว่านับถือพระตั้งแต่ยุคโบราณมาแล้วก็มองดูเขาด้วยความเหยียดหยาม ทรมานบังคับข่มเหงเหมือนพวกเขาไม่ใช่คน แต่ลึกๆแล้วฮิตเลอร์อาจจะเจ็บแค้นเพราะรู้อยู่เต็มอกว่าชาวยิวเป็นชาติที่ฉลาดกว่าเขา มีพระเป็นเจ้าเต็มเปี่ยมในชีวิตร่ำรวยมั่นคงทางครอบครัวและชุมชนก็เป็นได้นะครับ เพราะฉะนั้นบทอ่านที่หนึ่งนี้หนังสือบุตรศิรา นำเราให้มาถึงเรื่องกรรมความสุภาพถ่อมตนพ่อก็เลยอยากจะขออ่าน บุตรศิราที่วันอาทิตย์เราไปร่วมพิธีมิสซาในวันอาทิตย์สัปดาห์ที่22นะครับเขาจะอ่านกันนะครับ ลูกเอ๋ยไม่ว่าท่านจะทำสิ่งใดจงทำด้วยความอ่อนโยนเถิด แล้วท่านจะเป็นที่รักมากกว่าคนให้ของกำนัล ท่านยิ่งเป็นใหญ่มากขึ้นเท่าใด ก็ต้องยิ่งถ่อมตนลงมากเท่านั้น แล้วพระเจ้าจะโปรดปรานท่าน เพราะพระอานุภาพขององค์พระผู้เป็นเจ้านั้นยิ่งใหญ่ พระองค์ทรงได้รับเกียรติจากผู้ต่ำต้อย ผลร้ายของความเย่อหยิ่ง ยากอย่างยิ่งที่จะบำบัดได้ เพราะความชั่วร้ายฝังรากลึกในตัวเขา จิตใจของคนฉลาดย่อมไตร่ตรองเรื่องอุปมา ผู้มีปัญญาย่อมใฝ่หาคนที่ตั้งใจฟัง เพราะฉะนั้น เราไปวัดเราได้ยินเพียงเท่านี้ขอให้เราได้รู้ว่าเดี๋ยวจะนำไปสู่เรื่องความสุภาพถ่อมตน แล้วหนังสือบุตรศิราเป็นหนังสือในพระคัมภีร์ของเราภาคพันธสัญญาเดิมนะครับที่ให้แนวคิดว่าความสุภาพถ่อมตนเนี่ย เป็นบุคลิกของคนที่พระเป็นเจ้าจะอวยพรแล้วพระเป็นเจ้าทรงพอพระทัยรับการถวายเกียรติจากคนสุภาพถ่อมตนนะครับเขามีเขียนบอกว่าเพราะ อานุภาพขององค์พระผู้เป็นเจ้านั้นยิ่งใหญ่พระองค์ทรงได้รับเกียรติจากผู้ต่ำต้อย เพราะฉะนั้นพระเป็นเจ้าของเรายินดีรับการถวายเกียรติจากคนต่ำต้อย คนที่รู้สึกว่าตัวเองเป็นคนเล็กน้อยในสังคมนะครับ เราจะเข้ามาสู่ ความหมายของความสุภาพถ่อมตนเพื่อจะไปเชื่อมกับบทพระวรสารนะครับเดี๋ยวพบกันในช่วงที่2ครับ
ใครจะรักลูกมากเท่าผู้เป็นแม่ ใครจะดูแลแม่และลูกได้ดีเท่าผู้เป็นพ่อ และอะไรจะร้อยใจให้อิ่มสุขได้เท่าลูก โลกนี้มีเด็กเกิดวันละนับหมื่นนับแสนคน ถ้าพวกเขาไม่ได้เติบโตด้วยความรักของพ่อแม่ ก็จะเป็นสมาชิกที่สร้างปัญหาแก่สังคมในอนาคต และโลกจะมีสันติสุขได้อย่างไร พ่อแม่ลูก ความภาคภูมิใจและภาระที่ไม่มีใครทำแทนได้ สถาบันที่พัฒนาชีวิตและสังคม ด้วยความห่วงใยจากสื่อมวลชนคาทอลิกประเทศไทย
เรามาพิจารณาความหมายของความสุภาพถ่อมตนอย่างที่หนังสือบุตรศิราได้บอกกันอีกสักเล็กน้อยนะครับ ความสุภาพถ่อมตนมีความหมายว่าเราอาจจะอยู่ในฐานะที่เหนือกว่า แต่เราไม่กดขี่ทำให้อีกฝ่ายต้องคับแค้นใจ อันนำมาซึ่งการให้เกียรติแก่ผู้ต่ำต้อยที่เราเข้าไปหา ทำให้เขารู้สึกมีคุณค่าในชีวิต ดังนั้นความสุภาพถ่อมตนจึงไม่เกี่ยวกับการแต่งตัวเรียบร้อยพูดจาใช้ถ้อยคำรื่นหูหรือมีการอบรม สิ่งเหล่านี้เป็นผลตามมาจากจิตใจของเราที่ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกมีคุณค่าในชีวิตของเขา เมื่อพระเยซูเจ้าเสด็จออกเทศสอนพระองค์ประทับบนภูเขานะครับเวลาพระเยซูเจ้าออกเทศสอนปฐมโอวาทคือบทเทศแรกพระองค์เสด็จขึ้นไปประทับบนภูเขา แล้วประทานปฐมโอวาท แก่ผู้ฟัง ก่อนที่จะมอบข้อคำสอนพระองค์ประทานบุญญาลาภ8ประการเป็นหัวข้อแรกในบรรดาปฐมโอวาทที่ทรงเทศในวันนั้น เพราะบุญญาลาภ8ประการเป็นเรื่องเดียวกันกับความสุภาพถ่อมตน ผู้คนจะฟังพระเยซูเจ้าไม่รู้เรื่องไม่เข้าใจ หากพวกเขาไม่ปรับเปลี่ยนจิตใจให้มีค่านิยมใหม่8ประการนี้เสียก่อน หนึ่งในนั้นก็คือบุญของเขาที่มีใจเมตตากรุณา เหตุว่าเขาจะได้รับความเมตตากรุณาดุจกัน คนเราต้องรู้จักเมตตาเราเหนือกว่ากระทำเขาได้ แต่เราไม่ทำ คนในโลกนี้หัวเราะเยาะคนที่แต่งตัวแตกต่างจากตนเองคิดว่าเขาเป็นตัวตลกเพราะเขามีวัฒนธรรมเช่นนั้นเราก็ไม่เคารพเขา มองดูคนป่าว่าเป็นคนป่าแล้วก็มักคิดว่าวัฒนธรรมของตนเองดูดีกว่าจึงเริ่มดูถูกด้วยวาจา ความประพฤติ ความสุภาพถ่อมตนคือการทำให้ผู้อื่นรู้สึกว่าตัวเขามีคุณค่าในชีวิตของเขา และพระเป็นเจ้าทรงกระทำเช่นนี้กับเรามนุษย์ทั้งๆที่เราไม่มีความดีงามอะไรในชีวิต มีแต่บาปและความหยาบคาย อันนี้เราจะเข้าใจความสุภาพถ่อมตนลึกซึ้งไปกว่านั้นอีกนะครับเพราะว่าเรามีพระฉบับแบบจากพระเป็นเจ้าผู้ทรง ไม่รังเกียจเราแม้เราเป็นคนบาป มองดูชีวิตเรา แล้ว ทำให้เราไม่รู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจพระองค์ยกเราขึ้นมาเป็นลูกแม้ว่าเราจะมีแต่ความบาปความหยาบคายและเป็นคนที่ไม่เหมาะสม พระเป็นเจ้าทรงเป็นแบบฉบับของความสุภาพถ่อมตนที่สูงส่ง นะครับ ในบทพระวรสารนักบุญลูกาวันนี้นะครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับความสุภาพถ่อมตนอีกรูปแบบหนึ่ง นั่นคือการตีค่าตนเองดีเกินความเป็นจริง และตีคุณค่าความดีของผู้อื่นต่ำกว่าความเป็นจริง แน่นอนว่าคนมีฐานะในสังคมไม่ว่าจะเป็นเศรษฐีหรือผู้มีตำแหน่งทางสังคม หากเราคิดไปเองชอบตีค่าตนเองดีเกินความเป็นจริง ประชาชนจะเป็นผู้ตัดสินอันนี้แหละครับเราชอบยกตัวเราขึ้นคิดว่าตัวเองดีเกินความเป็นจริงแล้วอวดตัวแต่ผู้คนที่เขาเห็นเราเขาจะเป็นคนตัดสินนะครับ เรายกตัวเราแต่คนอื่นเขาพบว่าเราไม่คู่ควร มีผู้ที่คู่ควรมากกว่า เราก็จะอับอายขายหน้า พระเยซูเจ้าในวันนี้จึงสอนนะครับบอกว่าเมื่อมีใครเชิญท่านไปในงานมงคลสมรส อย่าไปนั่งในที่ที่มีเกียรติเพราะถ้ามีคนสำคัญกว่าท่านได้รับเชิญมาด้วยเจ้าภาพที่เชิญท่านและเชิญเขามาจะบอกท่านว่า จงให้ที่นั่งแก่ผู้นี้เถิด แล้วท่านจะต้องอับอายไปนั่งในที่สุดท้าย แต่เมื่อท่านได้รับเชิญจงไปนั่งในที่สุดท้ายเถิด เพื่อเจ้าภาพที่เชิญท่านมาจะบอกท่านว่าเพื่อนเอ๋ยจงไปนั่งในที่ที่ดีกว่านี้เถิดแล้วท่านจะได้รับเกียรติต่อหน้าผู้ร่วมโต๊ะทั้งหลายเพราะทุกคนที่ยกตนขึ้น จะถูกกดให้ต่ำลง แต่ผู้ทุกคนที่ถ่อมตนลงจะได้รับการยกย่องให้สูงขึ้นนะครับ บทพระวรสารในวันนี้ครึ่งแรกเป็นเรื่องนี้นะครับพระเยซูเจ้าทรงสอนเราแล้วพ่อก็ได้ให้ความคิดว่าแท้ที่จริงเรื่องนี้เป็นเรื่องที่คนมักจะตีค่าตัวเอง สูงเกินความเป็นจริง เราไม่ควรจะตีค่าตัวเราสูงเกินความเป็นจริงหรือแม้เธอเป็นคนสูงส่งจริงๆ เธอควรให้คนอื่นเป็นคนพูดนะครับไม่ใช่เราเป็นคนพูดว่าตัวเราดีแต่ให้คนอื่นเป็นคนพูด เมื่อขาดความสุภาพถ่อมตน ก็ตีค่าผู้อื่นจากทรัพย์สินที่เขามีครอบครองนะครับเพราะฉะนั้นพอขาดความสุภาพถ่อมตนก็ตีค่าผู้อื่นจากทรัพย์สินที่เขามีครอบครอง เราขาดความสุภาพถ่อมตนก็เห็นคนที่แต่งตัวอาจจะ ยากจนลำบากก็ตัดสินเขาจากสิ่งที่เขามีอันนี้ก็คือสิ่งที่เราพลาดไปเราตีค่าคนอื่นต่ำกว่าความเป็นจริงจิตใจเขาสูงส่งแต่เราตีค่าเขาจากเสื้อผ้า การแสดงน้ำใจเชื้อเชิญจึงมีเฉพาะคนที่มีปัญญาเลี้ยงเรากลับคืนเท่านั้น เพราะนั้นบทพระวรสารในวันนี้พระเยซูเจ้ายังสอนต่อไปบอกว่า แต่เมื่อท่านจัดงานเลี้ยง จงเชิญคนยากจน คนพิการคนง่อยคนตาบอด แล้วท่านจะเป็นสุขเพราะคนเหล่านั้นไม่มีสิ่งใดตอบแทนท่านได้ เราตีค่าเขาจากสิ่งที่เขามีแต่เราไม่ตีค่าจากสิ่งที่เขาเป็น นั้นการที่เราตีค่าตัวเองเกินความเป็นจริง ดีเกินความเป็นจริง ตีค่าคนอื่นต่ำกว่าความเป็นจริงมันทำให้เราพลาดกลายเป็นคนที่ตีค่าคนอื่นจากสิ่งที่เขามีแต่ไม่ยอมตีค่าจากสิ่งที่เขาเป็นคือเขาเป็นคนดีเขาเป็นคนที่มีความงดงามในจิตใจ เพราะฉะนั้นบทพระวรสารในครึ่งหลังของพระเยซูเจ้าจึงเขียนว่า แต่เมื่อท่านจัดงานเลี้ยงจงเชิญคนยากจน คนพิการคนง่อยคนตาบอดแล้วท่านจะเป็นสุข เพราะคนเหล่านี้ไม่มีสิ่งใดตอบแทนท่านได้ท่านจะได้รับการตอบแทนจากพระเจ้าเมื่อผู้ชอบธรรมกลับคืนชีวิต เดี๋ยวพบกันช่วงที่3ครับ
เราแต่ละคนเป็นความรักของพระเจ้า ชีวิตและความเป็นอยู่ของเราเป็นการต่อเนื่องแห่งความรักและพระเมตตาของพระองค์ ธรรมชาติรอบข้างเราเป็นความรักของพระองค์ที่เราสามารถสัมผัสจับต้องได้ และเพื่อนพี่น้องก็เป็นความรักของพระองค์ที่เราได้รับและต้องรักตอบ
การที่เราตีค่าตัวเองดีเกินความเป็นจริง แล้วก็ตีค่าคนอื่น ต่ำกว่าความเป็นจริงในความดีในชีวิตของเขาทำให้เรากลายเป็นคนที่พลาดที่ตีค่าคนอื่นจากสิ่งที่เขามีทั้งที่เราควรจะตีค่าผู้คนจากสิ่งที่เขาเป็นเขาเป็นคนดีเขามีจิตใจงดงาม เมื่อขาดความสุภาพถ่อมตน ก็ตีค่าผู้อื่นจากทรัพย์สินที่เขามีครอบครอง การแสดงน้ำใจเชื้อเชิญจึงมีให้เฉพาะคน ที่มีปัญญาเลี้ยงเรากลับคืนเท่านั้นก็เธอเอาของที่เขามีมาเป็นตัวตั้ง เวลาเธอเชิญคนเธอก็เลยไปเชิญคนเฉพาะคนที่มีปัญญาจะเชิญเธอกลับแต่เธอไม่เชิญคนที่แม้เขาจะไม่มีปัญญาเชิญเธอกลับแต่เขามีจิตใจที่งดงามที่เขามีตัวเขาที่ มีจิตวิญญาณ ที่ เธอควรจะยกย่องเขา งั้นความสุภาพถ่อมตนเป็นรากฐานของฤทธิกุศลทั้งปวง ในขณะเดียวกันการขาดความสุภาพถ่อมตนก็เป็นต้นตอของการด้อยค่าเพื่อนพี่น้องเพียงเพราะเขามีทรัพย์สินน้อยกว่าเรา พระเยซูเจ้าทรงใช้สถานการณ์ที่หัวหน้าชาวฟาริสีเชิญพระองค์ไปร่วมงานเลี้ยงอาหาร หัวหน้าชาวฟาริสีก็คือคนที่มีฐานะในสังคมอาจจะเปรียบเหมือนเป็นนักบวชแต่ก็มีฐานะแล้วก็เชิญพระเยซูเจ้าไปรับประทานอาหารแล้วในงานนั้นน่ะก็มีแต่คนแย่งกันไปนั่งโต๊ะตัวแรกๆคนแต่งตัวยากจนคนลำบากอาจจะไม่กล้าเข้ามาแล้วอยู่ไกลๆการเลี้ยงแบบนี้เป็นการเลี้ยงที่จัดกันในวงที่ เธอสามารถจะ เชิญกันและกันไปเลี้ยงได้แต่คนยากจนเขาไม่มีปัญญาเชิญเธอไปเลย การเลี้ยงแบบนี้เป็นงานเลี้ยงที่พระเยซูเจ้าทรงสอนว่ามันไม่ทั่วถึงเพราะเราตัดสินกันแค่คนที่จะเชิญเรากลับได้แค่นั้นเองแต่ว่าคนที่ก็อาจจะไม่มีปัญญาเชิญเรากลับได้เนี่ยแต่เขามีค่าในชีวิตเขานะเธอต้องรู้จักแบ่งปันเชื้อเชิญเขามาร่วมกับงานเลี้ยงของเธอด้วย เพราะฉะนั้นพระเยซูเจ้าทรงใช้สถานการณ์ที่หัวหน้าชาวฟาริสีเชิญพระองค์ไปร่วมงานเลี้ยงอาหาร เพื่อสร้างทัศนคติที่ถูกต้องแก่ชนชั้นบนที่แสดงออกในงานเลี้ยงเรื่อง แสวงหาที่นั่งที่มีเกียรติ และทัศนะที่ถูกต้องขณะที่จัดงานเลี้ยงเวียนกันกินอยู่ในหมู่เพื่อนฝูงร่ำรวยโดยไม่ใส่ใจต่อผู้ด้อยโอกาส เพราะเขาไม่อาจเข้ามาอยู่ในวงจรเจ้าภาพจัดเลี้ยงแบบคนรวยได้ แต่เราต้องไม่ด้อยค่าพวกเขาและหลงลืมพวกเขานะครับบางทีเราอาจจะทำบุญแล้วก็ให้เขาไปจัดการเลี้ยงกันเอง จะมีงานไหนไหมนะสักงานหนึ่งที่เธอกินข้าวแต่เธอกินกับเขาก็ได้เพราะเขาเป็นคนที่มีจิตใจดีเพียงแต่เขาอาจจะไม่มีทรัพย์สมบัติแล้วแต่งตัวไม่ดีไม่มีเสื้อผ้าหรูหราเธอนั่งกินกับเขาก็ได้นี่ จดหมายถึงชาวฮีบรูนะครับบทอ่านที่2ในวันนี้ แสดงว่าผู้เขียนเป็นชาวยิวที่รู้จักพระคัมภีร์พันธสัญญาเดิมอย่างดี จดหมายถึงชาวฮีบรูนะครับเป็นชาวยิวที่กลับใจมาเป็นคริสตชนเขียนจดหมายกลับไปสอนเพื่อนชาวยิว และแน่นอนว่าเขาคงจะรู้จัก พันธสัญญาเดิมซึ่งเป็นประวัติศาสตร์แห่งความรอดของประชากรของพระเป็นเจ้าหรือชาวยิวอย่างดี ดีไม่ดีเขาคงจะเป็นพระสงฆ์ในศาสนายิวนะครับกลับใจมาเป็นคริสตชน เขาอ้างถึงฉากที่พระเจ้าทรงถ่อมองค์ลงมา เสด็จมากระทำพันธสัญญากับประชากรชาวอิสราเอลโดยผ่านทางโมเสส ที่ภูเขาซีนัย คือเขาคิดถึงเรื่องการถ่อมตนและการถ่อมตนอันแรกที่ยิ่งใหญ่มากคือว่าพระบิดาเจ้าทรงสูงส่ง ถ่อมองค์ลงมาทำพันธสัญญา เวลาพูดถึงพันธสัญญาเราอาจจะไม่ค่อยเข้าใจนะครับพ่อชอบเปรียบเทียบให้สัตบุรุษฟังว่า เธอรักกัน สิ่งที่ทำให้เธอ แต่งงานกันได้คือเธอทำพันธสัญญาคือเธอแต่งงานกันสัญญาว่าจะเป็นคู่ชีวิตกัน ถ้าเธอไม่รักกันจริงเธอไม่สนใจบางทีเธอคบกันสักพักหนึ่งเธอไม่ต้องการมาเป็นคู่ชีวิตเธอก็แยกกันไป เพราะเราไม่ได้รักกันจริงเราไม่ต้องการจะร่วมหัวจมท้ายด้วยกันเราไม่ต้องการจะอยู่ด้วยร่วมทุกข์ร่วมสุขด้วยกัน เพราะอาจจะพบว่าฉันดีกว่าอีกฝ่ายหนึ่งอาจจะมีความประพฤติไม่ดีหรือว่ายากจนกว่าเราแล้วเราก็ไม่อยากจะเป็นคู่ชีวิตกับเขาแล้วเราก็ไม่แต่งงานไม่เป็นคู่ชีวิตกัน แต่การทำพันธสัญญาที่พระบิดาเจ้าทรงทำกับประชากรของพระเจ้าเนี่ย เป็นการที่พระบิดาเจ้าทรงถ่อมองค์ลงมาเป็นคู่ชีวิตกับเราเหมือนแต่งงานกับเราเป็นคู่ชีวิตกัน การทำพันธสัญญาที่ภูเขาซีนายที่โมเสส พาชาวอิสราเอลออกจากประเทศอียิปต์ ก่อนจะทำพันธสัญญาพระบิดาเจ้าบอกให้ทุกคนอาบน้ำให้สะอาดซักเสื้อผ้า แล้วเมื่อมาอยู่ตรงเชิงเขาซีนายแล้วเนี่ยพระองค์จะทำพันธสัญญารับเขาเป็น ประชากรของพระองค์และพระองค์เป็นพระเป็นเจ้าของเขา ฉากนี้เป็นฉากที่สำคัญมากนะครับเป็นฉากที่พระเป็นเจ้าทรงถ่อมองค์ลงมาผูกมัด ตัวเองกับประชากรกลุ่มนี้แล้วจะไม่มีวันทิ้งกันอีกเลยนี่คือความรักยิ่งใหญ่ที่พระบิดาเจ้าทรงกระทำและถามว่าเรามีความดีอะไร เราก็ไม่เหมาะสมแต่พระบิดาเจ้าทรงถ่อมองค์ลงมานะครับเพราะฉะนั้นคนเขียนจดหมายถึงชาวฮีบรูเขาเล่าฉากนี้นะครับที่พระบิดาเจ้าทรงถ่อมองค์ลงมากระทำพันธสัญญา ผ่านทางโมเสสกับประชากรอิสราเอลที่ภูเขาซีนายในหนังสืออพยพ มีพายุเปลวเพลิงเสียงแตรและพระสุรเสียงเป็นที่น่าหวั่นเกรง ผู้เขียนต้องการจะบอกว่า อาศัยพระเยซูเจ้าเราไปไกลกว่าภูเขาซีนายแล้ว พระเยซูเจ้าทรงถ่อมองค์ยิ่งกว่านั้นอีกคือ พระองค์เสด็จลงมาบังเกิดเป็นมนุษย์ด้วยพระองค์เองนี่ยิ่งถ่อมองค์ใหญ่เลยนะครับลงมาอยู่กับเรา ถ่อมองค์สิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนอย่างน่าอับอาย และเสด็จคืนพระชนมชีพทรงพาเราไปร่วมกับ ชุมชนฉลองชัยและมาถึงชุมนุมของบุตรคนแรกที่ได้รับการลงชื่อไว้แล้วในสวรรค์ มาถึงพระเจ้าพระตุลาการของมนุษย์ทุกคน ร่วมกับบรรดาจิตของผู้ชอบธรรมที่บรรลุความสมบูรณ์แล้วและยังเข้ามาถึงพระเยซูเจ้าผู้เป็นคนกลางแห่งพันธสัญญาใหม่ โมเสสพาชาวอิสราเอลมาที่ภูเขาซีนัยทำพันธสัญญากับ พระเป็นเจ้า พระเยซูเจ้านำเราไปไกลกว่านั้น พระองค์ทรงนำเราไปยังชุมนุมฉลองชัยและมาถึงชุมนุมของบุตรคนแรกที่ได้รับการลงชื่อไว้แล้วในสวรรค์ มาถึงพระเจ้าพระตุลาการของมนุษย์ทุกคนร่วมกับบรรดาจิตของผู้ชอบธรรมที่บรรลุความสมบูรณ์แล้ว และยังเข้ามาถึงพระเยซูเจ้าผู้เป็นคนกลางแห่งพันธสัญญาใหม่ วันอาทิตย์ไหนที่เราพิจารณาบทพระคัมภีร์แล้วมิได้พูดถึงพระเยซูเจ้า เรากำลังหลงทางครับ เพราะพระเยซูเจ้าทรงเป็นหนทาง ความจริงและชีวิต ชาวยิวประชากรของพระเจ้าไปไกลได้แค่พันธสัญญาที่ภูเขาซีนาย หากเขาไม่เข้ามาหาพระเยซูเจ้า เราก็เช่นเดียวกันไปไกลได้แค่วันสุดท้ายของชีวิตในโลกนี้ แต่พระเยซูเจ้าทรงพาเราไปได้ไกลและได้เข้าร่วม ในชุมนุมผู้ฉลองชัยในเมืองสวรรค์ พร้อมกับพระองค์อาศัยความสุภาพถ่อมตนแห่งการมาบังเกิดเป็นมนุษย์ของพระองค์นั่นเอง สวัสดีครับ